สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็พาเพื่อนๆมาพบกับต้น กุหลาบหินลูกชุบนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าต้นลูกชุบ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นไม้นำเข้าจากประเทศจีนเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ที่เป็นสีชมพูนี้ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นดอกนะครับ อ่า ที่จริงแล้วไม่ใช่ดอกนะครับ ก็คือใบของเขานั่นเองนะครับ อ่า วิธีที่จะทำให้ต้นลูกชุบเนี่ย หรือว่ากุหลาบหินลูกชุบเนี่ย มีสีชมพูเยอะแบบนี้นะครับ ก็คือการให้เขาได้โดนแดดนะครับ ยิ่งโดนแดดเยอะเนี่ย สีชมพูก็จะเข้มหรือชัดเจนประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษอีกต้นนะครับ ที่ใบของเขาสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ยิ่งโดนแดดเยอะ สีชมพูก็จะเยอะ อ่า ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ลักษณะวิธีการเลี้ยงการดูแลการให้น้ำ ก็จะคล้ายๆกับต้นแคคตัสนั่นเองนะครับ อ่า โดยส่วนมากแล้วนะครับ ต้นลูกชุบหรือว่า อ่า กุหลาบหินลูกชุบเนี่ย จะนิยมนำไปปลูกหรือนำไปวางไว้บน โต๊ะทำงานในสำนักงานนะครับ ซึ่งลักษณะการเลี้ยงแบบนี้เราก็ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เจอแดด ก็ วันหยุดหรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ควรจะเอาไปวางตากแดดสักครั้งหนึ่ง เขาก็อยู่ได้นะครับ ซึ่งต้น กุหลาบหินลูกชุบเนี่ยสามารถ ที่จะ ขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยก แยกกอแบบนี้นะครับเนี่ยครับ คือปลูกไว้แล้วมันก็จะแตกหน่อแตกกอออกมาแน่นกระถางแบบนี้ เราสามารถที่จะแยกและนำไปปลูกลงกระถางใหม่ได้ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่สามารถทำได้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะนำใบพวกนี้ครับที่มัน ออกเยอะๆแน่นๆแบบนี้ เราสามารถที่จะเด็ดใบไปปักชำได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธีนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับการปักชำใบ หรือไม่บางทีมันก็อาจจะเน่าไปเสียก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราควบคุมความชื้นไม่ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ต้นกุหลาบหินลูกชุบ ซึ่งดินปลูกนะครับ มาที่ดินปลูกเนี่ยก็ควรใช้เป็นดินปลูกแคคตัสใช้ได้ด้วยกันได้เลยนะครับ ดินปลูกแคคตัสก็จะมีส่วนผสมของดินร่วน แล้วก็ทรายพวกนี้แหละครับ เป็นดินที่มีความโปร่งน้ำ น้ำไม่ขัง อ่า ซึ่งเวลาที่เราจะรดน้ำนะครับ เราก็ต้องสังเกตนะครับ ถ้า อยู่ในที่แดดเยอะเราก็ควรให้น้ำบ่อย แต่ถ้าอยู่ในที่ร่มไม่ค่อยโดนแดด ก็ควรให้น้ำน้อยลงนะครับ อันนี้เราสังเกตวิธีการที่จะให้น้ำสังเกต การให้เขาโดนแสงแดดนะครับ ถ้าโดนแดดน้อย แต่ให้น้ำบ่อยเนี่ยก็จะทำให้ใบของเขาร่วงหรือเน่าได้เลยนะครับ การให้น้ำเนี่ยต้องสังเกต การโดนแสงแดดเป็นหลักนะครับ ถ้าโดนแดดเยอะเนี่ยเราสามารถรดบ่อยได้นะครับ แต่การรดแต่ละครั้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรดให้ชุ่มมาก หรือว่ารดในจำนวนที่เยอะนะครับ เรารดแค่พอหมาดๆ อ่า ก็ได้แล้วนะครับสำหรับการปลูกการดูแลการ ดูแลและก็การ ให้น้ำต้นกุหลาบหินลูกชุบนะครับ ก็เป็น วิธีการเลี้ยงที่ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ อ่า เข้าใจลักษณะนิสัยของต้นไม้ต้นนี้ อ่า ก็ดูแล้วเขาก็มีสีสวยนะครับ สีสวย อ่า เน้นย้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่ดอกนะครับ คือส่วนยอดหรือว่าส่วนใบด้านบนของ เขานั่นเองนะครับ สีชมพูจะสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือเลี้ยงให้ อ่า เจอแสงแดดพอ สมควร ก็จะได้ ต้นกุหลาบหินลูกชุบที่มี สีสันสวยประมาณนี้เลยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้นกุหลาบหินลูกชุบนะครับ อ่า ก็ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คนรักเกษตรก็จะพยายามหาสรรหาต้นไม้สวยๆ ต้นไม้แปลกๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ ก็ช่วงเย็นๆ หรือช่วงค่ำๆของทุกวันก็มารอพบกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ